นี่นะฮะซาบะนะฮะเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็แซลมอนนะครับ นะฮะ มีไข่หวานนะฮะมีสาหร่ายมีไข่กุ้ง มีปูอัดอยู่ชิ้นหนึ่งครับใส่ไมโครเวฟไปสองนาทีนะฮะออกมานะครับ นะ เกิดความไม่แน่ใจว่ากล่องที่เขาให้มานะฮะ จะเข้าไมโครเวฟได้หรือเปล่านะครับผมก็เลยเอาใส่จานนะครับ นี่นะครับพอเราราดซอสเข้าไปนะฮะหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้คือพร้อมกินแน่นอนนะครับ อือหือ วันนี้พอดีมาซื้อของใช้ที่ที่โรบินสันนะครับ ก็มีฮะมาแล้วมีขายมีขายข้าวกล่องนะฮะ ข้าวกล่องนะฮะ นี่จะเป็นผัดหมี่ผัดผัดหมี่กล่องเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่า ผัดหมี่ไม่มีนะฮะตรงนี้จะเป็นหมูกะเพรานะฮะไข่ดาวนะฮะหกสิบเก้าบาทนะครับ อืมพอดีแล้วฮะเรามาเราก็ยังไม่ได้กินข้าวนะฮะ อันนี้จะเป็นนี่จะเป็นปลานะฮะ อ่า แปด แปดสิบเก้าบาทนะฮะ อันนี้เป็น กุ้งกับปลาหมึกนะครับ แปดสิบห้าบาทนะครับ อันนี้จะเป็นจะเป็นปลาแซลมอนนะฮะแซลมอน แซลมอนทอดกรอบนะฮะมีผักมีอะไรให้เรียบร้อยครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับ มาตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นผัด ผัดกะเพราไข่ดาวนะครับ กะเพราไข่ดาวตรงนี้เท่าไหร่หกสิบเก้าบาทเหมือนนั้นใช่ไหม
เปล่าค่ะ อันนี้สามห้าค่ะ
อันนี้สามสิบห้ามันต่างกับตรงนั้นยังไง
อันนั้นจะเป็นครัวด้านโน้นค่ะ
อ๋อจะเป็นครัวคนละที่กัน
อันนี้จะเป็นเซตสามกล่องร้อย
อ๋ออันนี้จะเป็นกล่องละสามสิบห้าบาทนะฮะสามกล่องร้อยนะครับ พิกัดอยู่ตรงโรบินสันนาป่านะครับ อยากใครอยากกินมาซื้อได้เลยนะครับสามกล่องร้อยนะครับ นะฮะตรงนี้จะเป็นนะเป็นเป็นข้าวผัดนะฮะ ข้าวผัดแฮมนะครับ มีไก่นะครับไก่เท่าไหร่ครับ
ไก่อันนี้น่องละยี่สิบเก้าหนึ่งแถมหนึ่ง
น่องละยี่สิบเก้าถ้าเป็นอก
สี่สิบห้าค่ะ
ชิ้นละสี่สิบห้านี่คือสองชิ้นนี่คือเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้หนึ่งแถมหนึ่ง
อันนี้จะเป็นข้าวไข่เจียวนะครับข้าวไข่เจียวนะแต่เนี่ยนะผมมาอยู่ตรงนี้นะฮะซาบะนะครับ ซาบะนะฮะเราจะซื้อซาบะไปชิมนะครับ เดี๋ยวก่อนก่อนซื้อราคาครบก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นซาบะเป็นครึ่งตัวนะฮะเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ นี่ตรงนี้ ตัวนี้มีซาบะกับแซลมอน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ อันนี้ข้างล่างมีข้าวอยู่ใช่ไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ของของคนคนละเจ้ากัน นี่นะฮะเป็นซาบะกับแซลมอนนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะฮะ พอเราเห็นเนี่ยเราจะเปลี่ยนใจเดี๋ยวมาเอาตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำพริกนะครับ น้ำพริกเป็นชุดนะครับ นะน้ำพริกนะฮะน้ำพริกกะปินะครับ ไข่ นะฮะ นี่ยำปลาทูนะฮะเรามีไข่ชะอม ชะอมไข่ทอดข้าวเปล่านะฮะอันนี้เป็นน้ำพริกนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เหมือนกันฮะน้ำพริกนะฮะ สรุปแล้วนะฮะเราจะมากินตรงนี้นะครับ นี่นะครับ
อย่าไปจิ้มดิ
ซาบะกับแซลมอนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวเลือกชิ้นหนึ่งสวยก่อน
กิน
อันนี้นะฮะเราเอากล่องนี้นะครับ
อยากกินอันนี้ อยากกินอันนี้
นี่ครับนี่คือที่เราซื้อกลับมากินที่ที่ออฟฟิศนะครับ ก็จะเป็นข้าวนะฮะหน้านะฮะหน้าซาบะกับหน้าแซลมอนนะครับ นี่นะฮะซาบะนะฮะเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็แซลมอนนะครับ นะฮะ มีไข่หวานนะฮะมีสาหร่ายมีไข่กุ้ง มีปูอัดอยู่ชิ้นหนึ่งครับนะฮะ แต่ว่าเราเราซื้อมาน่ะ อ่ามันมันเย็นแล้วนะฮะแล้ว เราต้องเอาใส่ไมโครเวฟสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะกินอุ่นๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูทีหนึ่งว่าใส่ไมโครเวฟออกมาแล้วเป็นยังไงครับ นี่นะครับเราใส่ไมโครเวฟนะฮะ ใส่ไมโครเวฟไปสองนาทีนะฮะออกมานะครับ นะ เกิดความไม่แน่ใจว่ากล่องที่เขาให้มานะฮะ จะเข้าไมโครเวฟได้หรือเปล่านะผมก็เลยเอาใส่จานนะครับแล้วก็ เอาจานในใบหนึ่งครอบแล้วก็ใส่ไมโครเวฟนะครับประมาณสองนาทีครับนะฮะได้มาแล้วครับ อุ่นๆร้อนๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะกินกันตอนนี้เลยครับ อร่อยแน่ครับ ดูดิครับ เต็มๆนะครับเนี่ยฮะซาบะเนี่ยฮะ แซลมอนสองชิ้นเต็มๆเลยฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับซื้อมาจากร้านท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ จากโรบินสันนาป่า อำเภอเมืองชลบุรีนะครับ ครับมากินกันครับ นี่นะครับ พอเราราดซอสเข้าไปนะฮะหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้คือพร้อมกินแน่นอนนะครับ ตะกี้นะครับ ลืมนะครับ จะตักข้าวกินปรากฏว่า ถุงซอสนะฮะอยู่กลางระหว่างปลากับข้าวนะครับ ต้องดึงถุงซอสออกมาแล้วก็ เทน้ำซอสราดเข้าไปใหม่นะครับนะฮะ เห็นความน่ากินไหมครับ อือหือ อร่อยมากอร่อยมาก มีก้างติดนะครับ อือหือ อือหือ อืม อร่อยสุดยอด อืม อร่อยจริงๆ นี่เป็นปลาแซลมอนนะครับ